สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยเรามาในช่วงการทดลองอีกแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามากันถึง EP 4 แล้วนะคะ ก็ลิคจะมาลองแต่งหน้าแบบ Clown Contouring and Highlighting นะ ก็คือเป็นการแต่งหน้าแบบเป็น contour แบบเหมือนตัวตลกอะลิคเห็นใน Instagram มานานแล้วแหละ แล้วก็ยังไม่เคยลองกับตัวเองเลยว่า เฮ้ยถ้าเกิดเราลองกับตัวเองแล้วมันหน้าเรามันจะออกเป็นยังไง มันจะรอดหรือเปล่านะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาทดลองให้ดูกันเลยละกันว่าทำแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างที่เขาทำให้เราดูหรือเปล่านะคะ มันจะพังไหม ถ้าเกิดว่ามันรอดเนี่ยมันก็ดีนะ มันทำให้การแต่งหน้าเนี่ยมันเร็วขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะคะ เอาแหละ เรามาเริ่มเลยละกันว่ามันจะออกเป็นยังไงนะ เริ่มแรกก็จะลงลิปสติกโทนสีพีชส้มนะ ก็อันนี้เป็นของ YouTip อันเดิมนะคะ ต่อมานะคะลิก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะ วันนี้ใช้ของ Collection นะ อันนี้เป็นสี Medium 3 ต่อมาก็จะใช้ลิปสติกแทนครีม blush นะคะ วันนี้ใช้ของ Pure Paste สี S6 เสร็จแล้วนะคะ อาจจะไม่เหมือนเขาเป๊ะๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองกันว่า ถ้าเกิดว่าเรา blend ไปแล้วเนี่ย มันจะออกมายังไงนะ มันจะรอดหรือเปล่านะ อ่ะ มา เกลี่ยยากมาก อ่ะ <coughs> นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไง ทุกคนเห็นว่ามันโอเคไหม สำหรับลิกนะลิกว่ามันไม่รอดอะเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบเวลาที่เราวาดอะแล้วกว่าเราจะเกลี่ยเสร็จอะพวกรองพื้นคอนซีลเลอร์เนี่ยมันแห้งแล้วไง มันติดกับผิวแล้วมันทำให้เกลี่ยยาก แล้วพอเราเกลี่ยยาก มันก็ทำให้เราแบบรบกวนผิวหน้าเราอะเนี่ยแบบเราจะต้องถูหน้าแรงขึ้น แล้วมันเป็นสาเหตุทำให้ผิวเราอาจจะอักเสบได้แล้วเป็นสิวได้อีกนะสำหรับลิกนะลิกว่าแต่งปกติดีกว่าแต่งตามที่ทุกคนถนัดดีกว่านะ วิธีนี้สำหรับลิกคือ ไม่รอดอะดูดิมัน หน้าแบบหน้ากับคอนี่คือคนละสีเลยอะมันดูแบบปนกันไปหมดเลยอะดูดิ ถ้าออกไปสภาพนี้นะลิกว่าทุกคนตกใจแน่ นะคะ ก็ถือว่าได้มาลองแล้วแหละ ได้รู้แล้วว่าวิธีนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เราใช้แล้วเราไม่รอดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองนะคะ ยังไงถ้าเกิดลองแล้วแบบรู้สึกว่ามันโอเค ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แต่ว่าสำหรับลิกอะคงไม่ทำอะลิกว่าแต่งแบบตามที่ตัวเองถนัดดีกว่านะ ก็ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ มาลองให้ดูเท่านี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ